สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ในช่วงเดือนกันยายน พ.ศ. 2565 ชาวราศีมีนวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีมีนก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีมีนนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว้าว มีสัญญาณการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางที่แบบหลั่นล้ามากๆนะคะ มีความสุขนะ ชาวราศีมีนบางคนน่าจะมีการเดินทางนะ แล้วก็เดินทางไปมอบถ้วยความรักให้ใครคนหนึ่งนะคะ มีสัญญาณว่าถ้ายังไม่ได้เดินทางก็เหมือนกับว่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะแบบหลั่นล้ามากขึ้น แฮปปี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนหัวใจเนี่ยกำลังรอคอยที่จะบอกรักหรือว่าจะมอบถ้วยความรักให้ใครคนหนึ่งนะคะ มีพลังงานบวกในการรอจังหวะเวลาว่างั้นนะ เริ่มมีการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากขึ้น กับความรักมากขึ้น คือ work มากขึ้นนั่นเองนะคะ ในการที่จะบริหารจัดการเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แบบให้แฮปปี้สดใสอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้สัญญาณของคู่นะของชาวราศีมีนเนี่ยเป็นไปได้ทั้งคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอาจจะหมายถึงอีกอย่างก็คือความต่างกันของช่วงวัยก็ได้นะ อะไรบางอย่างระหว่างคุณสองคนที่จะมีความต่างนั่นเองนะคะ แล้วก็รอคอยจังหวะเวลาที่จะมอบถ้วยความรักหรือว่า ทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะ เหมือนให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จนะคะ กำลังรอจังหวะเวลาอยู่นะคะ ใครคนอื่นที่คุณไม่ได้รอคอยเขาอะ คุณก็อาจจะไม่ได้สนใจอะ ตัดชอยอื่นไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่อีกอย่างก็อาจจะหมายถึงว่าคุณกำลังรอคอยใครบางคนอยู่ แล้วก็คนอื่นๆที่เข้ามาคุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ ไม่ได้ตอบรับอะไรใดๆก็ได้นะ สัญญาณออกมาประมาณนั้นนะ พลังในอนาคตของตัวคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณปลูกต้นรักไว้ ต้นรักของคุณก็จะเจริญงอกงามว่างั้นเลย แสดงว่าอะไรที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตนะคะ ถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยคุณเริ่มมองเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานการเงินนะคะ ในอนาคตก็มีสัญญาณเรื่องของจะมีผลผลิตผลลัพธ์ที่ออกมาสวยงามมากนะ เป็นพลังของความขยันนะคะ ความขยัน ความมุ่งมั่น ความตั้งใจนะ ทั้งเรื่องชีวิตและก็ความรักเลยนะคะ สัญญาณสวยนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยานะคะ ว้าว สัญญาณออกมาบอกว่า อะไรที่คุณรอคอยอยู่น่าจะสิ้นสุดลงนะคะ มีความเป็นไปได้เรื่องของการเดินทางหรือการเตรียมพร้อมเรื่องของการเดินทางก็ได้นะ สิ่งที่คุณรอคอยก็จะเหมือนคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นในเร็วๆนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ จะมีการสื่อสารที่มีรูปแบบของการขยายธุรกิจ ขยายหน้าที่การงาน แล้วก็มีการเปิดใจด้วยนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ เหมือนเปิดใจคุยกับคนหลายๆคนมากขึ้น ก็มีความเป็นไปได้นะสำหรับชาวราศีมีนคนโสดนะคะ น่าจะเป็นทิศทางที่คุณเริ่มมีการพูดคุย หรือว่าเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้จักกับใครหลายๆคนประมาณนี้นะ เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้ศึกษานะว่าใครคือคนคนนั้นนะคะ ที่จะเลือกต่อไปหรือที่คุณกำลังรอคอยอยู่ประมาณนั้นนะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณของคนคนนั้นนะคะ คนในความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะ ว้าว สัญญาณ The World ขึ้น ตัวเขาเองจะมีการพัฒนาตนเองนะคะ ไปอยู่ในระดับที่ประสบความสำเร็จเลยนะ สัญญาณออกมาบอกว่าสิ่งที่เขาตั้งใจ สิ่งที่เขามุ่งมั่นนะคะ จะประสบความสำเร็จอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะ ต่างประเทศ ต่างที่ ต่างถิ่น ต่างแดน หรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ พวกแบบโซเชียล หรือว่าอะไรที่เป็นการสื่อสารทางไกลอย่างเงี้ย ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ที่สำคัญนะคะ สัญญาณของเขาคือถ้าเดินทางจะทำให้พบเจอคู่ครองนะคะ แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะอยู่ไกลกันหรืออยู่ทางไกลที่จะต้องมีรูปแบบของการเดินทางนั่นเองนะ ตัวเขาเองเหมือนกำลังรอคอยจังหวะเวลาที่จะเดินทางมาพบเจอคุณนะคะ ในช่วงกันยาเขาอาจจะกำลังรอดูจังหวะเวลาอยู่ก็ได้นะคะ เพื่อจะนำถ้วยความรักมาให้ประมาณนั้นเลยนะ <laughs> ว้าวมากนะคะ ทีนี้ สัญญาณการเดินทางเป็นไปได้ทั้งที่คุณเดินทางไปหาเขาและเขาเดินทางมาหาคุณนะ หรือคุณทั้งคู่เดินทางไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ สัญญาณเป็นรูปแบบการเดินทางทั้งคู่เลยนะ ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยานะ ว้าว สัญญาณออกมาบอกว่าอะไรบางอย่างที่คุณวางแผนไว้นะคะ ถ้าเป็นชีวิตคู่อาจจะเป็นเรื่องของการมีบุตร หรือว่ารูปแบบของการวางแผนเรื่องการแต่งงาน การใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ย อาจจะมีรูปแบบอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่เป็นไปตามแผนก่อนก็ได้นะ สิ่งนี้ต้องรอคอยจังหวะเวลานะคะ จังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะ พลังออกมาประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อาจจะมีความท้าทายในเรื่องของคู่เข้ามาก็ได้นะ เหมือนกับว่าเป็นพลังที่จะมีคนอื่นๆหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคู่ของเราประมาณนี้ แล้วก็ต้องเข้ามาทดสอบความรักนะคะ พลังสำคัญที่จะรับมือในเรื่องราวนี้ได้เนี่ยคือพลังบุญเลยนะ พลังของสติปัญญานะคะ แล้วก็ ความไว้วางใจนะ เหมือนประมาณว่าจะเอาชนะได้ใจต้องนิ่งอะไรประมาณนี้นะ และที่สำคัญนะคะ พลังงานบวกจะทำให้คุณใจเย็นมากขึ้น แล้วก็จัดการสถานการณ์ทุกอย่างได้แบบเอาอยู่นะ อะไรที่คุณวางแผนไว้นะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าพลังงานบุญจะทำให้คุณมีสติ หรือว่ามีความใจเย็นมากขึ้นในการจัดการทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนไม่หัวร้อนอะไรประมาณนี้ เราก็จะใจเย็นมากขึ้นนะ สัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะ มีสัญญาณการเดินทางขึ้นมาเด่นมากนะคะ เป็นสัญญาณของชาวราศีมีนที่น่าจะมีรูปแบบของการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ หน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จด้วยนะ สัญญาณดีงามมากนะ และถ้าไม่ได้มีการเดินทางแบบที่จริงจังแบบไปข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเดินทางไกลเนี่ย ก็เป็นสัญญาณว่าชีวิตของชาวราศีมีนเองนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะ จากสภาวะที่มันไม่ work มันจะดูดีงาม ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ สัญญาณดีมากเลยนะ มีรูปแบบของการมองเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ อาจจะมีการลงทุนเพื่อชีวิตในอนาคต ชีวิตของตัวเราเองนะคะ ชีวิตครอบครัว ชีวิตคู่ ชีวิตรักอะไรว่าไปนะ สัญญาณสวยนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณและคู่ก็จะเป็นที่ยอมรับของผู้คนโดยรอบด้วยนะ คือจะมีคนชื่นชอบแสดงความยินดีนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยาบ้างนะ สัญญาณของ soulmate ขึ้นมาและฮันนีมูนขึ้นมานะคะ ว้าวมาก บางคู่ความสัมพันธ์นะ ช่วงกันยาเนี่ยเหมือนถ้าคุณได้ใช้เวลาหวานร่วมกันนะคะ เหมือนไปฮันนีมูนก็ได้ ถ้าเป็นชีวิตคู่ชีวิตรักชีวิตแต่งงานเนี่ย ถ้าได้ไปฮันนีมูนจะดีมากๆนะคะ ถ้าเป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ย ถ้าได้ไปเที่ยวด้วยกันก็จะแบบหวานแหววมากนะคะ สัญญาณนี้ดีมากเลยนะ เป็นพลังของความรักที่จะมีความเข้มแข็งนะคะ เติมเต็มเรื่องความหวานนั่นเองนะ นอกจากนี้นะคะมีสัญญาณคุณกับเขาอาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยแตกต่างกันหรือว่ามีเรื่องของบุตรหรือเด็กๆเข้ามาก็ได้นะที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะ อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆเนาะจะมีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ นอกจากนี้นะคะบางคู่ของชาวราศีมีนคุณอาจจะยังอยู่ห่างกันหรือว่ามีรูปแบบอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องห่างกันนะคะ ผู้อ่านเปิดไพ่ Clarify ให้อีก3ใบนะผู้อ่านเปิดไพ่ Clarify ให้อีก3ใบนะคะถาม Romance Angel ว่าอยากแนะนำอะไรชาวราศีมีนหรือเปล่านะคะสัญญาณออกมาบอกว่าอยากให้คุณมีทัศนคติทางบวกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อยู่เสมอนะความรักทางไกลการอยู่ห่างกันนะต้องใช้พลังงานบวกมากๆเลยนะคุณต้องมีการพูดคุยสื่อสารเจรจานะคะการสื่อสารขึ้นมาเด่นเลยนะคะเหมือนกับว่าห่างกันก็ต้องสื่อสารกันอยู่เสมอนะคะแล้วก็พูดคุย เป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันแล้วก็ดูแลกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นอย่างสายใยเชื่อมโยงที่เข้มแข็งนะคะอยากให้ชาวราศีมีนดูแลตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แองเจิลออกมาบอกว่าการพูดคุยเจรจาด้วยพลังงานบวกสำคัญมากๆนะคะจะทำให้คุณสามารถบริหารจัดการ เรื่องราวต่างๆได้นะ ยิ่งถ้าคุณได้ใช้เวลาหวานร่วมกันด้วยจะยิ่งดีมากๆเลยเนาะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยาบ้างนะคะสัญญาณออกมาบอกว่า ไม่ละความพยายามนะคะ ขอให้มีความอดทนมีความพยายามอยู่เสมอนะ แล้วก็อะไรที่เป็นพลังงานลบนะคะที่นอยๆนะคะหรือว่าที่กังวลอะไรเงี้ยก็ปลดปล่อยมันไปนะมั่นใจในตัวเองนะคะตัวคุณเนี่ยจะค้นพบกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกเปิดทางให้กับชีวิตคุณนะ จะมีอะไรบางอย่างที่น่าจะเป็นสัญญาณหรือเป็นข่าวดีในเร็วๆนี้สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ที่เหมือนกับว่าคุณจะแบบ เป็นกุญแจสำคัญน่ะ ที่จะแบบเปิดล็อกแล้วก็เปิดประตูสว่างให้กับชีวิตเรานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะ ว้าว สัญญาณสวยมากนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะปลอดภัยและปลอดโรคแล้วเราเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ